ดูกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ ชาวบ้านได้ออกมาร้องศูนย์ดำรงธรรมนะคะในกรณีที่ถูกผู้ใหญ่บ้านยักยอกเงินค่าไฟฟ้าไปค่ะ ที่ห้องประชุม สาม ศาลากลางจังหวัดราชบุรี ชาวบ้านประมาณ ยี่สิบ คน ในหมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง หมู่ที่ สาม หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ เจ็ด เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรี กรณีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในตำบลวังเย็น อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีได้มีการยักยอกเงินค่าไฟฟ้าของชาวบ้านไปกว่า หกแสน บาท ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางแพได้เรียกเก็บเงินค่าไฟฟ้ากับชาวบ้าน ทั้งที่มีการจ่ายเงินไปแล้ว สาเหตุมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางแพได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง เป็นผู้ดำเนินการตรวจมิเตอร์ไฟฟ้าและเก็บค่าไฟฟ้า พร้อมทั้งติดตั้งกล้องเสียบบิลค่าไฟ ต่อมาทางบริษัทได้มีการว่าจ้างนายปิยศักดิ์ มั่งประสิทธิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลวังเย็น อำเภอโพธาราม เป็นตัวแทนเก็บเงินค่าไฟฟ้ากับชาวบ้านให้กับทางบริษัท ที่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางแพ ซึ่งดำเนินการมาตลอด แปด ปี ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าทางผู้ใหญ่บ้านเก็บเงินไปจ่ายให้กับทางบริษัท ซึ่งทางบริษัทก็นำเงินไปจ่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้ว ล่าสุดมาทราบข่าวว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาเอาใบค่าไฟฟ้ามาแจ้งกับชาวบ้านว่ายังค้างค่าไฟฟ้าอยู่ ทำให้ชาวบ้านทราบว่าเงินค่าไฟฟ้าที่จ่ายไปกับผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่ถึงการไฟฟ้า จะมีการเรียกคุยถึงที่มาที่ไป ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวไม่ได้นำเงินค่าไฟฟ้าที่ชาวบ้านให้มาไปจ่ายกับการไฟฟ้า จึงมองว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นการยักยอกเงิน จนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนได้เดินทางมาร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมที่ศาลากลางจังหวัด พร้อมผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางแพเพื่อเป็นการแก้ปัญหา ให้ทางไฟฟ้ารับผิดชอบเรื่องของค่าไฟฟ้าที่ชาวบ้านจ่ายไปแล้วนั้น พร้อมให้ดำเนินการติดตามผู้ใหญ่บ้านและบริษัทมาดำเนินคดี ซึ่งบางรายต้องเสียค่าไฟฟ้าเป็นหมื่นบาท ซึ่งทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรีจะทำการแจ้งไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาใหญ่ เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง และจะหาทางแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุด ส่วนทางจังหวัดได้ดำเนินการตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อพิจารณาให้ออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ชี้แจงเหตุผล ซึ่ง อันนี้เรา สิบเดือน นะครับค่าไฟที่ค้าง วันหนึ่งแล้วก็คุณพี่พอใจผมก็ ให้คุณพี่พอใจนะครับวันนั้นผมก็ได้คุยกับหัวหน้าผมก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้
ผมขออนุญาต
เก็บด้วยเก็บด้วยขอต่อเนื่องสัญญาใหม่
เก็บเงินด้วย
ช่วงกันยาตุลาที่เรามีปัญหานะคะก็คือเราก็ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องจ่ายตามที่ศูนย์ดำรงธรรมได้ดูแลช่วยเหลือเรานะ
ใช่ค่ะ
ก็ ขณะนี้เราก็ขอแสดงความขอชาวบ้านตบมือแสดงความดีใจด้วยค่ะ
จดหน่วยและแจ้งค่าไฟฟ้าไว้ในกล่องที่ติดไว้ที่หน้าบ้านทุกหลัง ผู้ใช้ไฟมีหน้าที่ไปชำระค่ากระแสไฟฟ้าได้ตามจุดบริการ หรือที่สำนักงานการไฟฟ้า ระบบใหม่นี้จะไม่มีตัวแทนเก็บเงินเหมือนแบบเดิมอีกต่อไป
นั่นน่าจะเป็นบิลปลอมนะคะอันนี้แจ้งมาให้ทราบ จะไม่ไม่